สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินจะมีชาวราศีกันย์ ราศีมังกร แล้วก็ราศีพฤษภนะคะ เป็นความรักในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปฟังแบบแยกสถานะความสัมพันธ์มาดูภาพรวมของชาวธาตุดินก่อนนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Fool นะคะ หลายท่านในช่วงนี้น่าจะอยู่ในจุดที่เราไม่ค่อยมีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนหรือเปล่า หรือบางท่านอาจจะเป็นการที่เราพยายามจะไม่คาดหวังไม่ยึดติดอะไรมากมาย อยากจะปล่อยใจชิลๆสบายๆ อาจจะเพราะว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วก็ได้นะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะบีบคั้นตัวเองมากจนเกินไปก็ได้นะคะ แต่ว่าในไพ่ The Fool เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเซตทุกอย่างเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นบางท่านนะอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่เรารู้สึกเหมือนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาในตอนนี้ก็เลยอยากจะพยายามคลายกังวลของตัวเองเนาะ หรือบางท่านก็อาจจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าตอนนี้เราไม่รู้จะยึดเหนี่ยวอะไรจริงๆนะคะ เราไม่รู้จุดหมายปลายทางอะไรเลย ก็เลยเลือกที่จะเป็น The Fool แล้วก็ทำอะไรตามที่ใจของตัวเองต้องการมากขึ้นนะคะ อยากไปไหนก็ไป อยากกินอะไรก็กิน อยากทำอะไรก็ทำ ถามว่าเป็น The Fool ดีไหมก็ดีนะ ไม่ค่อยเครียด แต่ว่าพอเราเริ่มใช้เหตุและผลขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเคว้งคว้างนะคะ เพราะว่าเหมือนเราเดินอยู่บนเมฆนะคะ แล้วเราก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยอยู่ในนั้น เวลาที่เราร่าเริงแจ่มใสก็มีความสุขดี แต่ว่าเวลาที่เราต้องการอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เนาะ ทีนี้ไพ่ใต้สำรับของไพ่ Oracle เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าหลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกบาดเจ็บที่หัวใจนะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งอกหักผิดหวังเสียใจหรือว่าผิดหวังจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรัก ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมความรู้สึกเนาะ บางท่านอาจจะรู้สึกผิดหวังหรือว่าอะไรบางอย่างมันขาดหายไป แล้วในตอนนี้เราก็เลยพยายามที่จะเป็น The Fool เหมือนพยายามไม่ยึดติดกับอะไรก็เพื่อให้เราได้ประคับประคองชีวิตต่อไปก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินทุกท่านที่กำลังมีปัญหาอยู่แล้วกันนะคะโอเคความรักของชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ความสัมพันธ์ของคนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะเอ่อได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Lovers หลายท่านในช่วงนี้รู้สึกว้าวุ่นใจหรือเปล่าเอ่ย หรือไม่อาจจะมีความยุ่งเหยิงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ บางท่านอาจจะเป็นอาการคนที่เราไปชอบเขา เขาไม่ชอบเรา หรือเป็นคนที่เขาไม่ชอบเราแต่เราไม่ชอบเขานะคะ หรือบางท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกมี passion มีแรงเสน่หากับใครสักคนหนึ่งอย่างจริงจังก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Justice นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังพยายามหาคำตอบอะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นไปได้เนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็น The Lovers เอ่ย บางท่านอาจจะมีคนมากมายในช่วงเดือนนี้นะคะ เดท บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกนะ สี่ไม้เท้า Justice แล้วก็ Queen ถือดาบนะคะ เออหวานมองว่าใครบางคนที่คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์กับเขาไป หรือว่าเลิกคุยกับเขาไป อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นอกมั่นใจว่าอยากจะให้เขาเป็นตัวจริง หรืออยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา แต่ว่าพอ หลายสิ่งหลายอย่างมันชัดเจนแล้วนะคะว่าว่าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ น่าจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณเหมือน พยายามที่จะแข็งข้อขึ้นมาหรือเปล่า คือแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบางท่านนะเลือกที่จะเป็นฝ่ายจบความสัมพันธ์เองหรือเปล่านะ เพราะว่า เราอาจจะมีช่วงเวลาที่เราฮึกเหิมนะคะ ก็คือแบบ อยากบอกเลิก อยากบอกไล่ อยากลองใจ อยากรู้มันจะเป็นยังไงต่อไป อยากรู้ว่าเขาจะสนใจไหม แต่สุดท้ายแล้วก็คือว่าทำทุกอย่างไปแล้ว แล้วเขาก็เลือกที่จะเพิกเฉยเย็นชาหันหลังให้กับเราไปเฉยเลยนะคะ บางท่านท้าเลิกแล้วอยู่ดีเขาก็เลิกกับเราไปเลย โดยที่ เอ้า ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้นจริงๆนี่นา ก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณว้าวุ่นอยู่ในตอนนี้ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ พอวันเวลาผ่านไปคือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังใช้กลยุทธ์กับเขา แต่ว่ากลยุทธ์ของเราก็ดันไม่ได้ผลเท่าไหร่นะคะ อืม เอ่อ ทีนี้มาดูหน่อยว่า แล้วในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ คือหวานรู้สึกว่าในช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่เขาคนนั้นอาจจะหันหลังให้กับคุณนะคะ แล้วก็มองว่าปัญหาของคุณหรือว่าเรื่องของคุณเป็นเรื่องเล็ก หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญกับเขาขนาดนั้น แล้วเขาก็หันหลังให้กับคุณไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นเนาะ ก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักกันไป บางท่านจบกันแบบงงๆ จบกันแบบต่างคนต่างเงียบหายไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อืม ในช่วงเดือนธันวาคมนี้หวานมองว่าบางท่านพยายามจะ พยายามจะเคลียร์อะไรบางอย่างเนาะที่ทำให้เราเครียด บางท่านพยายามจะปลุกให้ความสัมพันธ์หรือว่าความสุขของเรามันฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ แต่ว่าไพ่มันลงท้ายด้วยไพ่เจ็ดเหรียญ สถานการณ์หลายๆอย่างอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่เนาะ ทีนี้ไปดูเขาคนนั้นก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ สามเหรียญนะคะ เขาในช่วงนี้น่าจะอยู่ในจุดที่เขากำลังพยายาม พยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งร่วมกับใครบางคนเนาะ อาจจะเป็นการพูดคุยหรือว่าปรึกษาหารือหรือว่าทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นเขาที่รู้สึกว่าควรจะต้องหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกัน แต่ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ห้าเหรียญอยู่เลย แสดงว่าลึกๆในใจอาจจะมีความน้อยใจหรือมีความรู้สึกติดลบอะไรบางอย่างอยู่ด้วยเนาะ ขอไพ่เพิ่มหน่อยค่ะว่าทำไมเป็นสามเหรียญเอ่ย เก้าไม้เท้า เจ็ดถ้วย ห้าเหรียญ แล้วก็ The Fool นะคะ คือหวานรู้สึกว่าเขาในตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดที่อยากจะพูดคุยหรือหันหน้าเข้าหาใครสักคนหนึ่งหรือปรับความเข้าใจกัน เพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้น เพราะลึกๆในใจของเขาก็ยังไม่สามารถจะปล่อยวางได้ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเขาในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะปล่อยวางคุณได้ แล้วก็อยากที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ แต่ว่ามันขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็ห้าเหรียญ แสดงว่าทุกอย่างมันยังเป็นแพลนอยู่นะคะ เป็นความคิด เป็นความคาดหวังที่มันยังล่องลอยอยู่ในอากาศ ยังไม่สามารถที่จะไขว่คว้าหรือเป็นไปได้จริง ลึกๆในใจอาจจะยังรู้สึกเหมือนมันยังมีความนอยหรือว่าความหน่วงอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เนาะ ก็เลยทำให้ในตอนนี้เขาพยายามจะเป็น The Fool นะคะ ไม่คาดหวังแล้วก็ไม่ยึดติดอะไรมากมาย อืม เดี๋ยวดูว่าตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณนะ ถ้าถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงผมมองว่าเขายังพยายามใช้ชีวิตเรื่อยๆอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าไพ่พลังงานหลักจะเป็นไพ่สามเหรียญที่บ่งบอกถึงการที่มันน่าจะถึงเวลาต้องคุยกันแล้วไหม หรือว่าทำความเข้าใจหรือปรับความเข้าใจกันแล้วไหม แต่ว่า พลังงานภาพรวมก็ยังดูดันไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะคะ มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณเนาะ หรือไม่ในช่วงนี้เขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะ แต่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาก็ยังไม่ได้ รู้สึกพิเศษขนาดถึงขั้นที่จะไขว่คว้าหรือว่าจริงจังขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าหลักๆแล้วเขาน่าจะมีความยึดติดกับคุณอยู่หรือว่ากับใครบางคนอยู่นะคะ อืม คิงถือดาบ อัศวินดาบนะ Temperance คิงถือไม้เท้า โอเคหวันมองว่าหลักๆแล้วเขายังมีความยึดติดกับคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือว่ามีใครเข้ามาสนใจเขาก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าคือถามว่าสนใจไหมคนที่เข้ามาก็คงจะมีความสนใจอยู่แหละค่ะ เพราะว่าไพ่ขึ้นเจ็ดถ้วยก็ดูน่าสนใจ แต่ว่าก็ยังไม่มากพอถึงขั้นที่จะไขว่คว้าหรือเป็นไปได้จริงนะคะ ก็อาจจะมีความเว้นช่องว่างกับคนที่เข้ามา แล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้มันชิวๆ ถามว่าคุยไหมก็คุยนะ แต่คาดหวังหรือว่าแบบกะเกณฑ์อนาคตอะไรขนาดนั้นไหมก็คงจะยังไม่ได้เป็นขั้นนั้นนะคะ ทีนี้กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ ในตอนนี้คุณอาจจะดูนิ่งสำหรับเขา และทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นใจมากๆก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องดูว่าในตอนนี้คุณวางตัวกับเขายังไง ถ้าคุณอยู่นิ่งๆ แล้วก็ทำตัวอ่านยากเข้าใจยาก อาจจะทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกสับสน รู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าจริงๆแล้วมองว่าเขาอาจจะถอยไปอยู่ในที่ของเขา ไม่ว่าจะจบกันไปเลิกกันไปหรืออยู่ดีๆหายไปก็แล้วแต่เนาะ เขาก็เหมือนคนที่ไปอยู่ในที่ของเขาแล้วก็ยังเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ ยังเฝ้าคอยสังเกตการณ์คุณอยู่ อาจจะไม่ได้เดินหน้าถอยหลังหรือว่าลุกขึ้นมาทำอะไรมากมาย แต่ลึกๆในใจก็ยังไม่ได้สามารถปล่อยวางเรื่องของคุณได้ขนาดนั้น เดี๋ยวขอนึงมาให้อัศวินดาบหน่อย อัศวินดาบคืออะไรเอ่ย สามถ้วยก็ยังอยากที่จะกลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าตามมาเป็นไพ่ The Tower แสดงว่าหลายท่านอาจจะมีสงครามเกิดขึ้น หรือว่าเป็นบรรยากาศความสัมพันธ์ที่รากฐานไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีการใช้คำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ฉุกเฉินและฉับพลัน และสิ่งเหล่านั้นทำให้สูญเสีย ไม่ใช่ แล้วสิ่งเหล่านั้นทำให้เสียความรู้สึกซึ่งกันและกันไปเนาะ เขาในตอนนี้ลึกๆในใจน่าจะยังอยากได้โอกาสจากคุณอยู่นะคะ กับการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันในวันนั้น เขาน่าจะยังอยากได้โอกาสจากคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุดินเนาะ อืม ยังอยากที่จะกลับมาคืนดีกันอยู่นะคะ แต่ว่าในตอนนี้บางทีชาวธาตุดินอาจจะเหมือนคนที่นิ่งมากๆเลยก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าไพ่ของเราขึ้น The Lovers นะคะ เราอยู่ในจุดที่เราพยายามจะควบคุม เพราะว่า เราอาจจะรู้อะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นไปได้นะ เลยทำให้เราพยายามที่จะอยู่เงียบๆในที่ของเราอะนะคะ อืม พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Justice ด้วยแสดงว่าคุณกำลังพยายามชั่งใจ เพื่อให้คุณได้เจอกับทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวของคุณเนาะ เอ่อ ทีนี้ดูซิว่าแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้แล้วกันนะคะ ยังรออยู่นะคะ ยังรออยู่ในที่ของตัวเอง แต่ว่าเป็นการรอที่อาจจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายขนาดนั้น เหมือนไม่ได้ลุกขึ้นมาพยายามทำอะไรนะคะ แต่ก็ยังรออยู่เนาะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ ควีนถือเหรียญ มีเรื่องในใจแต่ก็อาจจะยังไม่ได้พูดออกมานะคะ อาจจะยังรู้สึกสับสน รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เออ มีไพ่เจ็ดไม้เท้ากับไพ่แปดถ้วยเข้ามาด้วย เขาในตอนนี้อยู่ท่ามกลางความสับสนนะคะ จุดหนึ่งก็คือว่ายังรอคอยคุณ อาจจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรหรือพูดอะไรมากมาย แต่ว่าก็ยังรออยู่เนาะ อืม ถึงจะมีคนอื่นเข้ามาก็คุยได้ อยู่ในชีวิตได้ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย เพราะว่ายังรอคุณอยู่ แต่อีกใจนึงก็อยู่ในจุดที่หรือจะลุกขึ้นมาพยายาม แต่ว่ามันเป็นไพ่แปดถ้วยหนึ่งคือ ในความพยายามเนี้ยมีใครบางคนถอยออกไปก่อน ไม่เขาถอยก็คุณถอยนะคะ เหมือนยังไม่ทันไปพิชิตยอดเขาเลยอะ สุดท้ายแล้วรู้สึกว่าลางไม่ค่อยจะดีก็เลยหนีไปก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาน่าจะสับสนนะคะ ว่าเขาควรจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม ก็ยังไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนขนาดนั้น แต่ลึกๆในใจน่าจะยังอยากได้โอกาสอยู่นะคะ ทีนี้แนวโน้มหน่อยว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาคบหรือสานความสัมพันธ์กันบ้างไหมเอ่ย หกเหรียญบางท่านยังมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงระหว่างกันและกันอยู่นะคะ การพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ยังอาจจะได้ติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกันอยู่เนาะ เออถ้าใครบางคนเดินเกมในช่วงนี้นะคะผมมองว่าความสัมพันธ์ก็ยังกลับมาได้อยู่ แต่เป็นการกลับมาที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะ เพราะว่าน่าจะรู้สึกเหมือนต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี่ยผมรู้สึกว่ายังมีความรู้สึกรักซึ่งกันและกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจังหวะเวลา พอดีกันไหม ในช่วงเวลาที่ใครสักคนหนึ่งฮึกเหิมขึ้นมาอีกคนหนึ่งอาจจะแผ่ว ในช่วงเวลาที่คนหนึ่งแผ่วอีกคนหนึ่งอาจจะฮึกเหิมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าจังหวะเวลามันไม่พอดีกัน การพูดการคุยให้มันสบายใจหรือว่าเป็นในทิศทางเดียวกันก็จะค่อนข้างยากเนาะ แต่ทีนี้ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสกลับมาได้อยู่ไหม ก็ยังเห็นถึงการวนเวียนซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แต่ว่าก็น่าจะเหนื่อยมากๆแหละ เพราะไพ่ขึ้น Strength เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความผูกพัน แต่ว่าใครสักคนหนึ่งต้องยอมนะคะ คือจริงๆแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถรับมือซึ่งกันและกันได้ รู้แหละว่าต้องทำยังไง อยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าบางทีถ้าต้องทำตลอดไปก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวเหมือนกันนะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญกับไพ่ Hierophant เข้ามา ใครสักคนหนึ่งพยายามที่จะหยิบยื่นหรือว่านำเสนอ แต่อีกคนหนึ่งยังนิ่งอยู่ ก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินในความสัมพันธ์ เพราะว่าอาจจะยังมีบางสถานการณ์ที่เข้าใจกันผิด หรือว่าพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ หรือว่ามีความระแวงไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันอยู่ด้วย ก็ยังเป็นไปได้อยู่เนาะ อืม อ่ะ ทีนี้ดูคำแนะนำหน่อยละกันนะ ว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย โอ้ อืม บางท่านที่เคยเป็นสถานการณ์ที่ปฏิเสธกัน หรือว่าขับใส่ไล่ส่งลองใจหรือบอกเลิกบอกไล่อะไรก็แล้วแต่กันไปอะนะคะ เออ ถ้ารู้สึกว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ บางอย่างมันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน หรือว่ามันเกิดเพราะอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ การให้อภัยซึ่งกันและกันก็อาจจะช่วยได้นะคะ ก็ ก็ต้องเปิดใจและให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ แต่ทีนี้มันมีไพ่คำเตือนขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าบางทีสัญญาณเตือนมันดังอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ก็เลยทำให้รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยอยู่ในนั้น บางท่านทะเลาะกันเพราะว่าเซนส์ของเราทำงานอย่างหนักนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาตลอดเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกลับมาคืนดีกัน หรือว่ากระชับมิตรความสัมพันธ์นี้อยากที่จะไปต่อ เออหวานมองว่ามันยังสามารถไปได้ แต่ต้องถามตัวเองให้แน่นอนก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยากจะไปอยู่ไหม ยังซ่อมได้ไหม แล้วยังใจเย็นมากพอที่จะอดทนกับความสัมพันธ์ที่จะต้องเจอหลังจากนี้ได้ไหม พอไพ่ขึ้นมาว่า soul connection นะคะ ต้องใช้จิตวิญญาณของเราและเขาเชื่อมโยงกัน ต้องเข้าใจกันเยอะๆเนาะ อาจจะต้องไปให้ลึกถึงดาวจันทร์ที่แต่ละคนมีนะคะ คือจริงๆแล้วในการดูดวงมันจะมีสามกระบวนการเนาะ อันแรกคือลัคนาราศีแล้วก็ดาวจันทร์ ลัคนาคือการเอาเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะคะ มาคำนวณเพื่อหาลัคนา และลัคนาก็คือภายนอกสิ่งที่เรามองเห็นเขาคนนั้น บางคนตกหลุมรักกันจากสิ่งที่เราสัมผัสได้ในแวบแรก หรือว่าการที่เรารู้จักเขาพอประมาณ แต่ว่าพอทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนั่นคือราศีก็คือตัวตนของเขาถามว่าลัคนาคือตัวตนของเขาไหมก็คือตัวตนของเขาแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณรู้นะคะ แต่ทีนี้ตัวตนของเขาคือทั้งหมดที่เป็นเขาที่คุณรู้ไหมก็อาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณรู้ด้วยเช่นกัน เพราะว่ายังมีอีกชั้นหนึ่งที่ลึกกว่านั้นนั่นก็คือดาวจันทร์ คือจิตใต้สำนึกลึกๆของเขานะคะ สิ่งที่เขาซ่อนอยู่ บางคนถ้าซ่อนลึกเกินไปบางทีเจ้าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตัวเองเป็นคนยังไงหรือว่ารู้สึกยังไงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่จะสัมผัสได้ถึงดาวจันทร์หรือว่าจิตวิญญาณของใครสักคนนึงมันเป็นเรื่องยากมากๆแต่ทีนี้ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะสื่อสารกันได้ไหมมองว่ายังไปสู่จุดนั้นได้นะคะ แต่ว่าต้องดับสวิตช์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นไปก่อน ไม่อย่างนั้นจะเดินเข้าไปไม่ถึงจุดนั้นเนาะ อืม ความอดทนนะคะ แล้วก็ strength ค่ะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่บางทีมัน มันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นน่ะ เออ ทุกความสัมพันธ์มันอาจจะมีหลุมมีบ่อมีจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆที่อาจจะต้องฝ่าฟันและก้าวข้ามผ่านกันไปนะคะ การปิดตาข้างนึงให้สถานการณ์มันเป็นไปก็อาจจะช่วยได้ แต่บางท่านอาจจะรู้สึกสับสนแล้วก็ยุ่งเหยิง เพราะว่าความคิดของเราข้างในมันอาจจะถูกรบกวนด้วยความรู้สึกหรือว่าเซนส์อะไรบางอย่าง และทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ปลอดภัยตลอดเวลา สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเหมือนเดินมาได้ถึงจุดๆหนึ่งแล้วก็มีปัญหาจุดๆหนึ่งแล้วก็มีปัญหา บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอาการติดๆดับๆติดๆดับๆแต่ก็ยังไม่จบสักที ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่ได้จบก็ได้นะ แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่แยกกันหรือห่างกันหรือไม่ได้คุยกัน หรือว่าเข้าใจกันผิดไปก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะโอเคค่ะชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์เรื่องราวของพวกคุณในช่วงเดือนธันวาคมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูแล้วกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังอยากที่จะซ่อมแซมอยู่ไหม ถ้าคุณยังอยากที่จะซ่อมก็ลองซ่อมดูนะคะ ถ้าซ่อมได้ก็ลองซ่อมดู ลองใช้ จิตวิญญาณของคุณลองสื่อเขาดูว่าสามารถที่จะคุยกันได้หรือเปล่า หรือลองให้โอกาสซึ่งกันและกันดู แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ซ่อมไม่ได้แล้ว หรือว่าคุณไม่ได้อยากจะซ่อมแล้วหารักใหม่ดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะ เพราะว่านี่การอ่านโดยรวมอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ ก็เป็นเรื่องราวสองฝั่งกันได้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเลยอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย